สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการฟังเพื่อนคุย รายการที่จะหยิบประเด็นต่างๆมาคุยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในรูปแบบของเพื่อนคุยกันนั่นเองครับผม สำหรับหัวข้อที่เราหยิบยกมาคุยกันในวันนี้เนี่ย มีชื่อว่า ถ้าสมมุติว่าเรารู้วันตายของตัวเอง มันจะเป็นยังไง โดยวันนี้เรามีเพื่อนที่จะมาคุยด้วยถึง สามคนด้วยกันนั่นเองครับผม คนแรกเลยนะครับก็คือปุณ
Hello hello hello
โอเค แล้วก็คนที่สองนะครับ อันนี้เป็นหน้าใหม่มาเพิ่งมาใน อี พี สอง คือต้นน้ำนั่นเอง
ดีจ้า
<laughs> แล้วก็คนสุดท้ายคืออะตอมนั่นเองครับ
สวัสดีครับ
มาเริ่มด้วยการ เปลี่ยนโหมดนะครับเป็นการพูดกูมึง เฮ้ยสวัสดีทุกคน
อ่าโอเค สวัสดี
สำหรับหัวข้อที่หนึ่ง ก็คือความเชื่อเรื่องความตายของแต่ละคน เราจะเริ่มจากปุณก่อนว่าความเชื่อเรื่องความตายของปุณเป็นยังไงบ้าง
เชื่อเรื่องความตายกูก็คือ เหมือนว่ากูตายไป แล้วก็ไม่เหลือความรู้สึก เหมือนกับหลับไป ที่มันไม่ฝันอ่ะกูจะทิ้งไว้แต่ความจำให้คนอื่น
อ่า ก็คือเป็นความเชื่อแบบว่า ตายไปแล้วก็คือเหมือนหมดลมหายใจแล้วก็จบอยู่แค่ตรงนั้น
ๆอ่าใช่
อ่าโอเค แล้วก็คนต่อไปก็คืออะตอม ความเชื่อเรื่องความตายของตัวเองเป็นยังไงบ้าง
ก็คือจริงๆอ่ะทางบ้านอ่ะเป็นคนจีนของกูนะแล้วแบบจริงๆกูว่ากูควรจะเชื่อแบบจีนนะว่าแบบว่า
อือฮึ
ถ้าตายไปแล้วก็จะเกิดเราจะต้องเชงเม้งของไปให้เขาอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวกูไม่ค่อยเชื่อไง กูรู้สึกว่าการตายมันก็คือ เหมือนที่ปุณพูดอ่ะมันเหมือนเราหลับไปแต่เราไม่สามารถตื่นได้อีกแล้วอ่ะ คล้ายๆโคม่าแต่แค่ว่ามันมันมันไม่ตื่นอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้อ่ะเราขยับตัวไม่ได้เราไม่รู้สึกตัวเราคิดอะไรไม่ได้เลย
อืม
เราจะคิดได้ก็ได้แต่เราก็ไม่รู้เพราะว่าเมื่อเราตายแล้วเราไม่สามารถสื่อสารข้อมูลให้ใครได้
อือฮึ โอเคถือว่าชัดเจน แล้วก็สำหรับต้นน้ำล่ะ ความเชื่อเรื่องความตายของมึงเป็นยังไงบ้าง
ก็สำหรับกูนะก็คือเหมือนถ้าสมมติเราตายแล้วก็คือเราก็จะไม่มีโอกาสทำอะไรแล้วก็คือเป็นช่วงสุดท้ายที่ อืมนั่นแหละก็คือเราทำอะไรไม่ได้แล้วตายก็คือตาย ไม่มีอะไรอ่ะ ก็คือเป็นช่วงที่มึงอ่ะไม่มีโอกาสที่จะทำอะไรแล้วที่อยากทำหรือว่าไม่อาจจะไม่มีความคิดแล้วในตอนนั้น
อ่าโอเค อ่าโอเค ลืมแนะนำตัวอีกแล้ว สวัสดีครับผมเพชรผู้เป็นผู้ดำเนินรายการ
แล้วเนี่ย
โอเคสำหรับกูอะความตายก็คือการหมดลมหายใจอะเหมือนกับว่าไม่ไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนก็ก็ตามแบบแบบอาจจะโดนรถชนตายอาจจะหมดอายุขัยไปเองหลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ยมันก็จะจบอยู่ลงแค่ตรงนั้นอารมณ์เหมือนกับว่าเหมือนตอนฝันอะเอ้ยไม่ใช่เหมือนตอนหลับอะแล้วเราไม่รู้สึกตัวเลยอยู่ดีๆก็ตื่นขึ้นมาเงี้ยมันเป็น time warp ใช่ปะล่ะ
อืม
อืมเราก็คงจะรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าเป็นชั่วนิรันดร์แบบว่าไม่ได้ตื่นขึ้นมาอะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งดูแล้วความความคิดของ <laughs> เราเราเราก็ค่อนข้างเหมือนเหมือนกัน
ก็ก็ถูก
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นสายวิทยาศาสตร์ด้วยหรือเปล่า <laughs> เราก็เลยแบบเออเป็นอย่างนี้ไปถ้าสมมุติว่าเรารู้วันตายของตัวเองเนี่ยขอ reaction แรกของแต่ละคนหน่อยสมมติว่าตายพรุ่งนี้เลย
โอ้
เริ่มจากต้นน้ำก่อน
ก็อาจจะตกใจนิดหน่อยแต่ก็น่าจะแบบทำตัวเหมือนเดิมอะแค่ตกใจ
อืม
อาจจะสตันไปสามวิ
ตกใจให้ดูหน่อย
ต้องถามอะไรเนี่ย <chuckles> ต้องการอะไร
โอเคไปต่อที่อะตอม
ก็ก็ตกใจแหละแต่ก็คงไม่ตกใจนิดหน่อยอ่ะมันตกใจมากเลยแหละแล้วก็ถ้าถ้าสามารถทำอะไรได้ก็คือทำทุกอย่างที่อยากทำอะในวันเดียวทำให้หมดอ่ะ
อืม อืม
ไม่ว่าจะไปตบหน้าไอ้เพชรหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอา
เออนั่นแหละทำทุกอย่างที่อยากทำอ่ะในหนึ่งวันอ่ะเออ
สุดยอด แล้วบุญล่ะ
กูก็คงจะใจหายเล็กน้อยที่ว่าเราไม่ได้เห็นเพื่อนคนอื่นเติบโตต่อไปใช่ไหมไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของคนอื่นต่อไปมันแค่รู้สึกใจหายแล้วก็เสียใจตรงนี้แค่นี้แหละส่วนถ้าเกิดกูจะเปลี่ยนอะไรไหมกูคงจะไปบอกลาคนอื่นหรือไม่อาจจะไม่บอกก็ได้แต่แค่ว่าอยากจะบอกว่าทุกคนอยู่ในใจเราเสมอ
ก็
ประมาณ
อ๋อ
<laughs>
สำหรับกูนะก็คือสมมุติว่ารู้ว่าจะตายวันพรุ่งนี้เนี่ยก็อ่ะเอ้าเอ้าได้ไงอ่ะเอางงอ่ะก็งงอ่ะอาจจะไม่เชื่อด้วยตอนแรกอ่ะเออก็ไม่เชื่อด้วยเพราะว่าแบบค่อนข้างจะดื้อแล้วก็สุดท้ายก็ตายไปแบบไม่รู้ตัว <laughs> อยู่ดี ใช่ก็คือ มัน มันเป็นเรื่องของอนาคตนะเนาะมันดูจะเชื่อยากไปนิดนึง
อืม
แบบอยู่ดีๆมี คุณตาสมมติคุณตาตาบอดอะไรเงี้ย เขาเดินเดินด้วยไม้เท้าของคนตาบอดอะเรียกว่าอะไรอะ
เดินด้วยไม้เท้า
ก็ไม่เท้าอ่ะ
นั่นแหละ ไม้เท้าเออเอาไม้เท้าตีตีตีอยู่ อยู่ดีๆเขาก็เอาไม้เท้ามาตีเราแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะตายพรุ่งนี้นะ เอ่อความรู้สึกแรกก็คือไม่เชื่อ แล้วเราก็ใช้ชีวิตตามปกติเลย แล้วจนกระทั่งแบบวินาทีสุดท้ายที่เราแบบเอออาจจะโดนรถชนอะไรเงี้ยโอเคเชื่อแล้วก็ตาย
เชื่อก่อนตายพอดีเลย
อืม สรุปก็คือไม่เชื่อถ้าได้ยินนะ
อืม
เข้าใจได้
มาสู่ช่วงที่สอง ถ้าเป็นไปได้อะ อยากจะรู้ วันเวลาตายหรือวิธีการตาย อยากจะรู้อะไรอะ
กูอยากรู้วิธีตายมากกว่า เราจะได้เตรียมตัวเตรียมใจถูกว่า มันจะตายแบบตายโหงหรือว่าตายแบบสงบสุข เพราะถ้าเกิดว่ากูไม่ตายเนี่ย กูก็คง ไม่ได้เปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตไปมาก
อ่า
กูคงใช้ชีวิตเหมือนเดิมกูคงไม่เร่งตัวเองให้มัน เราต้องเอาความสิ่งที่อยากทำให้มันประสบความสำเร็จ ในวันพรุ่งนี้วันอื่นก่อนตาย กูก็เร่งไม่ได้เออประมาณนี้แหละ
โอเคสมมุติว่าจะตายด้วยวิธีการ โดนน้ำร้อนลวกตาย จะมีวิธีการรับมือยังไงอะ
คงต้อง ทดสอบซ้อมเอามือจุ่มน้ำอะ
พร้อมเอามือจุ่มน้ำ
เดี๋ยว
<laughs>
แล้วไปทำมัน
ไม่ชอบอ่ะ
<laughs> โอเคโอเคต่อกันที่ต้นน้ำ ถ้าเป็นไปได้อยากจะรู้วันเวลาหรือ วิธีการตายของตัวเองอะ
อืม น่าจะ วันเวลามากกว่า
อืม
คือวิธีการตายจริงๆมันก็ไม่สำคัญ เพราะว่าแบบถ้ามันจะตายก็คือยังไงก็จะตายปะ สมมติ อาจจะรู้ว่าแบบตัวเองจะตกบันไดตายก็แบบอยู่อยู่แต่บ้านเลยแต่ถ้าสมมติวันนั้นเป็นวันตายจริงๆอะ
บ้านมีบันไดไหม
ยังไงมึงไม่ออกจากบ้านมึงก็ตาย
อ๋อเหมือน เหมือนหนังเรื่องหนึ่ง <laughs> Final De- Destination Final in Destination Final อะไรไม่รู้
Final Destination Final Destination
เออ Final Destination อืม
ที่เพื่อนตายด้วยกันใช่ไหม
ใช่ใช่ที่เขาโกงความตายอ่ะ
อ่า Final Destination
นั่นแหละ นั่งอยู่เฉยๆก็ตายได้ อืมถ้าถ้าวันนั้นจะเป็นวันตายของเขาจริงๆอะนะ
อืม
แล้ว อะตอมล่ะถ้าเป็นไปได้อยากจะรู้วันเวลาหรือว่าวิธีการตายของตัวเอง
น่าจะวันเวลานะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเรารู้ว่าเราจะตายยังไงอ่ะเราจะพารานอยกับสิ่งนั้นอ่ะ แบบเฮ้ยถ้าเรารู้ว่าเราจะโดนชนตายเราก็จะไม่กล้าทำอะไรอ่ะไม่กล้าข้ามถนนเงี้ย ถูกปะ
อ่า
ถ้าเราแบบเพราะว่าแล้วยิ่งถึงแม้ว่าเรารู้วิธีการตายของตัวเองอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นตอนไหนด้วยอ่ะสมมุติมันจะเกิด ในอีกสองชั่วโมงข้างหน้าเงี้ยเราก็จะกลัวรถอยู่แล้วอ่ะแล้วเราก็ข้ามถนนไปปุ๊บเราโดนชนขึ้นมาเงี้ยแต่ถ้าอย่างน้อยเรารู้เวลาเราก็จะรู้ได้ว่าแบบเออ จะตายตอนนี้นะจะได้มีเวลาไป ลาคนอื่นหรืออะไรเงี้ย
อืม สำหรับกูก็คือ อยากรู้วันเวลาเนี่ยแหละ เพราะว่า ทุกคนมันก็ต้องตายอยู่แล้วใช่ไหม คือ มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นกูก็ไม่รู้ว่าเรากูจะรู้วิธีไปทำไม
อืม
อ่าอย่างเช่น ก็คือสมมุติว่าเรารู้วิธีการตายของตัวเองเช่นเราโดนรถชนตาย เราก็จะกลัวรถใช่ไหมเราก็จะไม่ข้ามถนนเราก็จะไม่ขับรถ
ใช่
แต่ว่าวันดีคืนดีเราตาบอด แล้วเราก็โดนรถชนตายอย่างเงี้ย ยังไงเราก็ตายอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เวลาตายของเราแบบชัดเจนเลยอะไม่ดีกว่าเหรอเราจะได้รู้ว่าเวลาที่เหลืออยู่อะเราจะเอาไปทำอะไรให้มันคุ้มค่าที่สุดอืมนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดรู้แล้วอะ เราจะทำยังไงต่อไป อ่าเริ่มที่ต้นน้ำก่อน
ก็ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมแหละแต่ว่าแบบอาจจะใส่ใจคนรอบข้างเยอะๆหน่อยเพราะว่าก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ใช่แล้วก็กินอะไรที่อยากกินแค่นั้นไม่มีอะไรละ ที่เหลือก็ใช้ชีวิตแบบเดิม
อ่า โอเค แล้วอะตอมล่ะ
จริงๆก็ ก็ใช้ชีวิตไปตามปกตินั่นแหละ แค่เราว่าเราเรามี เรามีความคิดในหัวว่าเออเราจะต้องบอกคนทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวเราคนที่เรารักเพื่อนเราอะไรเงี้ยว่าแบบเออในอีกประมาณนี้นี่กูจะตายนะอะไรเงี้ย แต่ที่เหลือก็ใช้ชีวิตปกติอะ
อือฮึ แล้วสำหรับปุณล่ะ
คนแยกเป็นสองอันถ้าเกิดกูรู้เวลาตายใช่ไหม ถ้าเกิดว่า กูรู้ทีหลังเวลา กูทำอย่างอื่นกูคงทำตัวเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกกับคนอื่นก็คงจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย ความรู้สึกอาจจะมีใจหายบ้างเวลามองหน้าคนอื่น แต่ว่าหลังจากนี้ก็คงจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว คงจะไม่ได้เห็น เขาเติบโตแล้วก็ ถ้าเกิดว่ากูรู้วิธีตายของกู กูคงแค่ รู้ไว้ว่าเตรียมใจไว้ กูเจอนี้กูอาจตายได้ทุกเมื่อ กูก็คงจะเตรียมพร้อมตายทุกวันอยู่แล้ว เออประมาณนี้
อืม ซ้อมอาบน้ำร้อน ซ้อมอาบน้ำร้อนไว้ก่อน
เป็นกูกูตุนหางจระเข้นะ
เออ เอามาถามตะทวด
ก็สำหรับกูอะ กูเลือกที่จะรู้เวลาตายใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะ กูก็จะรู้ว่าเวลาที่เหลือเว้ยสมมติว่าอาทิตย์หน้า ก็จะเหลือเวลาอีกสักเจ็ดวัน ทีเนี้ยเราจะใช้เวลาเจ็ดวันเนี่ยเตรียมการเพื่อที่จะให้ คนที่เราแคร์คนที่เรารักเนี่ย เขา อยู่สบายที่สุด คือเมื่อเราไปแล้วอะเราจะได้หมดห่วง ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งแล้วกันที่แบบเอออุตส่าห์รู้เวลาตายอะไรเงี้ย มันจะได้แบบ มีเวลาเตรียมการอะไรได้ทัน จึงเป็นที่มาของคำถามต่อไปก็คือ ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเนี่ยตอนเนี้ยเราตายเลยเนี่ยตายเลยนะตอนเนี้ยตายแล้ว เราจะเสียใจเรื่องอะไรมากที่สุด
ก็แบบที่ครูเคยบอกในหลายๆอย่างก็คือ หลายๆคำตอบที่กูตอบไปก็คือเสียดายที่มาเห็นการเปลี่ยนไปของทุกๆคน ว่าแต่ละคนมีชีวิตที่ดีขึ้นยังไงบ้าง หรือว่า แต่ละคนมีชีวิตที่แย่ลงยังไงบ้าง ผมเสียใจที่เราไม่ได้อยู่ในโมเมนต์เดียวกับ คนพวกนั้น ก็คงจะเสียใจอย่างก็คือ ตามความฝันเรายังไม่เสร็จ เราก็ตายไปแล้ว แล้วก็ไม่เป็นไรชาติหน้าค่อยเอาใหม่ก็ได้คงจะมีอยู่
อืม
แต่ก็เกิดมาแล้วกูรู้สึกยังไง เออก็ประมาณนี้
โอเควิชาพระพุทธศาสนาหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ
โอ้โห
ความเชื่อเรื่องความตายของวิชาของศาสนาพุทธอ่ะคือการเวียนว่ายตายเกิดเลยก็คือเหมือนกับว่าเราตายไปใช่ไหมแล้วเราก็ไปเกิดใหม่อาจจะไปเกิดเป็นสัตว์นู่นสัตว์นี่สัตว์นั่นไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็น ปีศาจต่างๆแล้วแต่แต่ว่าคือการวนกลับมาเกิดใหม่เนี่ยถือว่าเป็นคำสอนในศาสนาพุทธ อืมและวิธีการหลุดพ้นก็คือต้องละเว้นการทำบาป รักษาศีลอะไรพวกเนี้ยตามที่เราเคยได้ยินกันมาก็จะเป็นการ หลุดออกจากวัฏจักรหรือเรียกว่านิพพาน แล้วก็สำหรับอะตอมล่ะ ถ้าสมมติตอนเนี้ยตายเลยแบบ ออก จะเสียใจเรื่องอะไรมากที่สุด
เสียใจเรื่องที่ว่าเรา ไม่ได้บอกใครอ่ะ คือคือเข้าใจว่าการตายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาตินะแล้วแบบ ถ้าเอาไปบอกคนอื่นว่าเอ้ยเดี๋ยวกูจะตายนะมันจะดูตลกมันจะดูแปลกๆไงแต่แบบถ้าเราเราตายไปเลยอ่ะแล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้ลาคนอื่นอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบ เฮ้ยเชื่อเขาจะ ไม่โอเคกับการที่เราไปไม่บอกหรือเปล่าฟังดูแปลกๆไหม ก็เสียใจที่เรา ยังไม่ได้ใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างเต็มที่อ่ะเนกอะปะคือส่วนตัวคือกูแค่สิบหกไงแล้วแบบ เราตายตอนอายุสิบหกเงี้ยมึง มันก็แบบเราไม่ได้สัมผัสอะไรบางอย่างอย่างเช่นการเข้าร้านเหล้าอะไรเงี้ยไม่สนับสนุนให้ดื่มเหล้านะฮะ เข้าร้านเหล้าอะไรเงี้ยแต่แบบ
อ๋อ
นั่นแหละ
อืม
ประมาณนั้น
แล้วสำหรับต้นน้ำล่ะ
ถ้าถ้าตอนนี้เลยนะ เรื่องที่เสียใจที่สุด ก็คือ อาจจะยังใช้เวลาแบบว่ากับคนรอบๆตัวแบบยังไม่เยอะแบบว่า อย่างตอนนี้อยู่มห้าใช่ปะเพื่อนบางคนก็แบบเพิ่ง มาสนิทแบบว่าเพิ่งสนิทกันแล้วแบบยังไม่ได้ทำอะไรด้วยกันเลยอ่ะหรือแบบหรือว่า เพิ่งมีแฟนแต่ว่าแบบจนตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจอหน้าแฟนถ้ากูตายตอนนี้ก็แบบ ไม่ได้เจอแล้วนะคะ
วายวายวาย
ว้าวว้าวว้าว
แฟนว่ะ
ก็คือยังไม่ได้มีแบบโอกาสที่จะใช้หรือว่าทำ กิจกรรมอะไรกับคนรอบข้างที่กูรู้สึกว่าเออเขาเป็นคนดีที่เข้ามาในชีวิต ประมาณนั้น
อืม ก็สำหรับกูก็ ต้องบอกไว้ก่อนว่า กูเนี่ยค่อนข้างใช้ชีวิตได้คุ้มค่ามาก
กูเชื่อ
เพื่อนหลายคนก็จะรู้รู้ๆกัน ว่าเพชรนั้นสุดแค่ไหน ดังนั้นจึงไม่ค่อยมีเรื่องเสียดายในชีวิตอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆแล้วอะก็ ก็ยังมีเรื่องที่เสียใจอยู่กันอย่างเช่น สิ่งที่ทำอยู่ตอนเนี้ยอืมมันยังทำไม่เสร็จเลยอะ ถ้าอยู่ดีๆเราตายไปเลยวินาทีเนี้ย เราจะรู้สึกเสียดายมันมากว่าสุดท้ายแล้วมันมันก็ยังทำไม่เสร็จอะไรเงี้ย อืมแล้วคงไม่มีใครมาทำต่อได้นอกจากเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องครอบครัวก็ยังไม่ได้ใช้เวลาร่วมกัน มากมายก็แบบเพิ่งเกิดมาแค่สิบหกสิบเจ็ดปีอะไรเงี้ยยังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังไม่ได้สัมผัสประสบการณ์การทำงานอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกเสียดายในจุดนั้น แล้วก็คำถามต่อไปก็คือ หลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ย แล้วเราอ่ะส่งจดหมายไปหาคนหนึ่งได้อ่ะ คนเดียวเลยนะ จะส่งไปหาใคร
โอเค
ในนาม
ถ้าถ้าตายถ้าตายณตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าถ้าตายณตรงนี้เลยอ่ะ ก็ตัดครอบครัวออกเพราะว่าตายที่บ้าน
<laughs>
จริงจังจัด
ก็ก็ก็ตายที่บ้าน <chuckles> ก็คงจะเป็น เพื่อนสนิทแหละ เออ จะมาว่าแบบเออกูคงไม่ได้เจอมึงแล้วล่ะ อะไรอย่างงี้
อ่า ขอพูดก่อนแล้วกันนะ
อืมเอาเลย
เขียนถึงน้อง
ว่ะ
อืมนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยเขินจัง
พูดเบาเล็กน้อย
ก็อยากจะบอกว่า เออเนี่ย ตายแล้วนะบ๊ายบาย ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าล่ะเออแล้วก็แบบ
ฮ่าฮะ
ไล่สาธยายงานบ้านที่เราทำเอาไว้ต่อจากเนี้ยทำด้วยนะ
<chuckles>
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เออ
ชอบอ่ะ
โชคดีแล้วก็ คือใช้ชีวิตให้คุ้มค่าประมาณนี้ ก็สำหรับปุณนะ
คงจะส่งให้คนที่เรารักละมั้ง ตอนเราอยู่มานาน รู้ใจอยู่แล้วก็คงส่งจดหมายคนที่เรารัก ทำนองว่า ผมขอโทษที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตอน หลังจากนี้คงจะไม่ได้เห็นช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกันแล้ว ก็ ก็อยากอวยพรให้ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวันแม้ว่า วันนั้นจะเจอเรื่องแย่แค่ไหนก็ตาม ก็ให้หาสิ่งที่ดีๆเอาไว้ ก็ไม่ต้องคิดถึงกันมากก็ได้
อืม
พระเอกจังวะ
เออกินใจอ่ะ
เออ ไปเลยมาที่นางเอกของเรานะครับต้นน้ำ
ว่าว่าว่า
<laughs>
จะเขียนถึงน้อง
โอ้
จะบอกว่าที่เมื่อกี้บอกว่าจะให้ตังค์ยี่สิบบาท ตอนนี้แบบตายแล้วนะเออไปหยิบเอาเองในกระเป๋า
อ๋อ
นั่นแหละแล้วก็ <laughs> อาจจะบอกว่า ให้แบบเออตั้งใจเรียนหน่อยเพราะว่าเกรดมันเริ่มตกแล้วอย่างนี้ ถ้าไม่อยากฟังแม่บ่นก็ทำตัวให้มันดีๆแค่นี้แหละไม่มีอะไรละอืมแต่ว่าตังค์อะไปหยิบในกระเป๋านะ
<laughs> โอเคเราตัดกันมาที่หัวข้อที่สามนะครับก็คือ ความเชื่อเรื่องความตายในระดับสากลโลก ทีเนี้ยขอถามทัศนคติทุกคนก่อนว่า ในประเทศไทยเนี่ยคือเคยได้ยินเราเคยได้ยินกันมาว่า เราไม่ควรพูดถึงเรื่องความตายมันไม่ดี ทุกคนคิดยังไง
คือส่วนตัวคิดว่า มันถ้ามันจะเกิดมันก็เกิดอ่ะคือยังไงมันก็เป็นเรื่องปกติของคนอยู่แล้วว่าเอ้ยเราก็จะตายนะเราจะไม่ทำไมเราถึงไม่สามารถพูดถึงมันได้อ่ะ
อืม
นี่คือความคิดเห็นส่วนตัว
คือความคิดเห็นของผู้ใหญ่อะเขาบอกไว้ว่าไม่ควรพูดถึงความตายมันเป็นเรื่อง ไม่ควรเอามาพูดเขาบอกกันแบบนี้นะ
เอา
อืม ส่วนสาเหตุก็อาจจะเป็นทางด้านจิตใจแหละมั้งที่ แบบว่า ฟังแล้วมันรู้สึกไม่ดีอะไรแบบเนี้ยอืมแต่จริงๆแล้วอ่ะกูคิดว่า ไม่แน่ว่าอีกห้านาทีข้างหน้าเนี่ยกูอาจจะตายอะไรเงี้ยกูอาจจะตายไปแล้วกูอาจจะตายเลย อืมการพูดถึงความตายอะไรเงี้ยการตระหนักถึงว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย มันก็ควรจะเป็นเรื่องที่พูดถึงได้หรือเปล่า มันเป็นการตระหนักอ่ะอืม เราจะได้ไม่เสียดายในภายภาคหน้าว่าเราไม่ได้พูดอะไรออกไป
กูก็มองคล้ายๆกัน
อืมไม่คิดอย่างนั้นเลย
คิดว่าการที่เราจะตายมันคือการวางแผนถึงอนาคตอีกทีด้วย เราควรจะ ถ้าไม่พูดบ่อยก็ควรจะมียกยกมาพูดบ้างว่า ตายแล้วให้ทำไงบ้าง หรือว่า เออถ้าตายแล้วให้ทำไงบ้างแล้ว อยากจะให้มีอะไรในงานศพของตัวเราเองอะไรประมาณนี้ เป็นการวางแผนให้กับคนที่ยังอยู่เขาจะได้จัดการถูก
อืม
จริงๆมันก็ มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะถ้าแบบว่าจะตายอย่างเงี้ย จริงๆเอามาพูด มันก็เป็นเรื่องปกติมันก็เหมือนเวลาแบบว่าถ้าเราแก่ตัวไปเราก็แบบต้องทำพินัยกรรมอะไรเงี้ยก็คือเราอาจจะไม่ได้ตายก็ได้แต่เราก็ต้องทำไว้ก่อนอะ นั่นแหละ
ส่วนความเชื่อถ้าแบ่งเป็นตามศาสนาใช่ไหมเราก็จะมีสามศาสนาหลักๆก็คือพุทธคริสต์แล้วก็อิสลาม ทีเนี้ยพุทธเราพูดกันแล้วก็คือเป็นเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดแต่สำหรับศาสนาคริสต์เนี่ย เขาเชื่อกันว่า จะกลับไปมีชีวิตนิรันดร์ ก็คือการตายแล้วก็กลับไปอยู่บนสวรรค์
อืม
อืมจะไม่ได้กลับมาเกิดนะ คือหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ว่าศาสนานู้นศาสนาเนี้ย ตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่อันนั้นมันเป็นของศาสนาพุทธ
อืม
อืมแต่ศาสนาคริสต์อ่ะเขาเกิดมารอบเดียว
ให้เกิดมาใช้กรรมอะนะ
ศาสนาอื่นอ่ะเออไม่ที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธอ่ะ อืมแต่ถ้าเป็นศาสนาคริสต์คือถ้าเราเชื่อเรื่องพระเจ้าอ่ะเชื่อมั่นคำสอนคัมภีร์ไบเบิลของพระเจ้า เราก็จะกลับไปมีชีวิตนิรันดร์ ก็คือไปอยู่บนสวรรค์กับพระเจ้า สำหรับอิสลามก็คือเขาเชื่อว่า เขาทำความดีเพื่อที่จะให้ไปเกิดในโลกหน้า ไม่เหมือนกับเวียนว่ายตายเกิดนะ
อ๋อ
ไม่เหมือนกันนะ คือมันจะมีไฟโลกัน
อืม
ที่นบีมูฮัมหมัดเขารู้มาเขาเชื่อกันว่า ตายแล้วอ่ะ มันก็จะมีพิธีพิธีกรรม เก็บศพเอ่อ ตกแต่งศพอะไรเงี้ย เพื่อที่ว่าโลกหน้าเราฟื้นขึ้นมาก็จะได้สวยงาม
หน้าตาเหมือนเดิมเนี่ยเหรอ
หน้าตาดีแล้วก็ iconic ของความตายเลยก็คือเทศกาลแห่งความตายของเม็กซิโกนั่นเอง ใช่ ถามว่าเทศกาลนี้คืออะไร เป็นเทศกาลที่ก็จะให้ทุกคนมาแต่งตัวเป็นผี แล้วก็เชิญญาติโกโหติกาที่ตายไปแล้วอะไรเงี้ย มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันเออฟังดูหลอนๆเนาะ ซึ่งต้นเหตุเนี่ยคาดว่า น่าจะเกิดมาจากความอาลัยความเสียดายอะไรเงี้ยที่ไม่ได้บอกล่ำลากัน สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากบอกว่า เราไม่รู้หรอกว่าเราอะจะตายวันไหน เวลาไหนหรือด้วยวิธีอะไร แต่สิ่งที่เราทำได้ตอนเนี้ยก็คือการตระหนัก ว่าเราอะ จะตายเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นน่ะ เราจงทำทุกๆวันน่ะให้ดีที่สุด ให้เราไม่เสียดายว่า เราตายไปแล้วเราไม่ได้ทำอะไร นั่นเอง สำหรับพอดแคสต์วันนี้ก็ค่อนข้างจะดีพอสมควร
อย่าลืม
ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ฝากติดตามกดแชร์สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่านะครับ
แชร์ด้วยก็ได้